สี่มาก่อนดีก่อนไม่มาสวยโอ้โหแบบนี้บันเทิง บันเทิงบันเทิง ไม่เปล่าไม่เปล่า บันเทิงบันเทิงโอ้โหบันเทิง บันเทิงเรื่อยๆอ่ะคิดดูคิดดูนี่ไงเจอวายขนาดเนี้ยอ่ะบึ้มบัมหรือเปล่าอ่ะบึ้มบัมหรือเปล่าล่ะ
ให้ค่าเธอไม่สนไม่เป็นไรอยากบอกว่าไปรวยเท่าไรแค่เอวพี่เป็นไป พวกแกเถอะฮะเพชรพี่เป็นจีเขียนว่าบารมีช้าตุรกี
โอเคครับผมวันนี้มาอยู่กับป๋าหมีพลังใบนะครับผมในค่าย PG นะครับผมกับเกม Alchemy Gold นะครับผมมีคนเรียกร้องกันเข้ามาเยอะๆมากๆนะครับผมสำหรับเกมนี้นะทุนน้อยนะอ่ะจัดไปนะครับผมเกมใหม่ของ PG ล่าสุดเลยนะ โหสดๆร้อนๆนะเดี๋ยวนี้ PG ทำเกมใหม่มาเยอะมากๆนะ เล่นแทบไม่ทันอ่ะมาไม่พูดมากนะมีคนเรียกร้องกันมาเยอะขนาดนี้ต้องจัดให้แล้วนะ วันนี้เราเอาทุนมาที่300 บาทนะครับผมอ่ะมาดูรายการจ่ายคร่าวๆของ Alchemy Gold ของเรานะครับผมมาเกมใหม่ของ PG หรือว่าค่ายใหม่ของ PG นะ ประมาณนี้นะครับผมสัญลักษณ์ Y นะฟีเจอร์นะ เนี่ยประมาณนี้รายการจ่ายมัน แต่แจ้งรายการจ่ายมันยาวมากเลยนะคิดดูแต่มันจะไหลเรื่อยๆอ่ะผมคิดแล้วนะอย่างที่ผมทำคลิปแรกไปอ่ะประมาณนั้นแหละนะ เอาเป็นว่าไม่พูดมากนะครับผมทุนน้อยคอยนานอีกเช่นเคยนะครับผม อ่ะดูว่ามาดีหรือเปล่านะขอเริ่มเบ็ดที่5 บาทก่อนละกันนะครับผมไม่พูดมากนะ ว่าเกมใหม่ของ PG มันจะเป็นยังไงนะถ้าทุนน้อยนะ สวย อย่างเงียบก็พอแค่นั้นแหละ สวย9 บาท9 บาทก็มีค่าอะ โอ้แต่ไม่มีวายสักตัว วายหายไปไหนอะ สวย อีกเปล่าอีกเปล่าอีกเปล่าโอ้โหไอเขียวเต็มเลยนะแต่ไม่มีอะไร สวยไอเขียว มีวายมาสวย โอ้โหไม่มีเพิ่ม มีวายต่อไหมมีวายอันเดียวโหสวย โอ้ยเรื่อยๆอยู่นะ1 บาท2 บาทก็เป็นค่ามีค่านะครับ มาดิ โอ้โหมันไม่จ่ายต่อครับรอบๆมันน่าจ่ายมากเลยนะ แต่ไม่มา อยากให้มันเข้าฟรีสปินเร็วอะถ้าทุนน้อยนะโอ้โหจะได้ช่วยเราได้เยอะมากๆเลยนะ พูดจริงเลยนะ ไม่พึ่งแหละพึ่งเข้าฟรีสปินนั่นแหละ แล้วเข้าไปก็คืออย่าแบบอย่าเกลือแค่นั้นแหละ เกลือก็ไม่ไหวนะพูดจริง ตัวใครตัวมันอะถ้าเกลือนั่นแหละ เน้นดวงไม่เน้นเทคนิคครับผม เทคนิคกับสูตรไม่มีครับผมมีแต่ดวงเท่านั้นอะ ว่าจะเอาอยู่หรือเปล่า ดวงล้วนๆมา ได้อยู่รอบนี้ได้อยู่ สวย สวยมีวาย2ตัวอยู่โอ้ยมีอยู่มีอยู่มีเชื่อมอยู่ขอแค่ไม่จ่ายอ่ะโอ้โหจ่ายตัวหนึ่งก็ยังดีกับไม่จ่ายอ่ะ โอ้โห มาดีมาดี โอ้ยยังจ่ายครับผมมาดิโอ้โหไม่มาได้ไงอ่ะโอ้โห มีวายมาต่อนะ โอ้ยยังมียังมี โอ้โหมีรอบเดียวรอบเดียว โอ้โหมีวาย3ตัวเฮ้ยเอาจัดโอ้โหไม่จ่ายโอ้โหโคตรเสียดาย ควรจ่ายแล้วนะวาย3ตัวมันมีตัวเชื่อมเยอะขนาดนี้ แบบนี้ดิโอ้โหแบบนี้มันต้องมีละ วายกี่ตัววายกี่ตัววายตัวเดียวโอ้โหช่องเต็มขนาดนี้วายตัวเดียว โอ้โห ไม่รู้จะพูดยังไง อุ้ยหัวใจหัวใจสวย หัวใจดวงนี้หรอพี่ขอละกันอุ้ยมีโอกาสเข้าฟรีสปินด้วยนะเนี่ย เอาดิเอาดิ เอาดิเอาดิเอาดิโอ้โหเข้าฟรีสปินนะโหมาเร็วซะด้วยแบบนี้มีลุ้นมีลุ้น มาทุนน้อยคอยนานของเราลุยกันเลย มีวายมาต่อ ขอวายแค่นั้นแหละไม่ขออะไรมากอ่ะ สวย โอ้โหทอง แต่ถ้าทองจ่ายนี่คือมันเป็นวายที่เยอะมากเลยนะพูดจริงเลยเนาะ ต้องไปย้อนไปดูคลิปเก่าครับผม โอ้โหวายมาบึ้มบั้มจัดจัด โอ้โหเงียบจัดเลยเฮ้ยโอ้เข้า free spin รอบแรกก็เอาซะแล้ว โอ้ไม่ปล่อยเราซะแล้วอุ้ยนี่ไงวาย3ตัวสวยโอ้โหแหวนจ่ายสวย มีเพิ่มไหมสมุดจ่ายต่อสวยโอ้โหเก็บตัวคูณมาด้วย โอ้โหไม่จ่ายเพิ่ม แต่33 บาทก็ช่วยชีวิตเราได้อะ ฟื้นอะมีฟื้นอะ ถ้ามันมาอีกอะโอ้โหเงียบ นี่มาอยู่ สวยโอ้โหสมุดไม่มีจ่ายไม่ใช่เป็นตัววายที่ พยายามที่จะเชื่อม จบเลย จบเลย โอ้โห ได้อยู่ได้อยู่คาเฟ่เป็นถือว่าเร็ว62 บาทสวย ขอเพิ่มไปเป็น10 บาทแล้วกัน ถ้าเข้า free spin เร็วอย่างเงี้ย เอ้ยมีโอกาสเข้า free spin อีกนะ ถ้าเข้า free spin อีกนี่คือเข้ารัวๆเลยนะผมพูดจริงเลยนะ โอ้โหคิดว่าเข้า ยังมีลุ้นอยู่ยังมีลุ้นอยู่โอ้ยเข้าโอ้โหเข้าเร็วจัด มันจะ bug เหมือนรอบก่อนหรือเปล่าอ่ะโอ้โห4ตัวซะด้วยกับ bet 10 บาทของเรามาดีรอบนี้อ่ะ ขอให้มันปังปุริเย่มา มาดิมาดิ ปังปุริเย่ไปสักทีนึง ให้มันร้องไป สวย วาย2ตัว มีไหม มีอีกมีอีกมีอีก ไม่เคยขัดจัดให้ตลอดใช่เปล่าใช่เปล่าไอ้เขียวมาโอ้ไอ้เขียวไม่มานะ วายกี่ตัววายตัวเดียวโห เนี่ยอันนี้เป็นวาย2ตัวแน่นอนเห็นไหมจะเป็นตัวทองอย่างเงี้ยเป็นวาย2ตัวแน่นอน เนี่ยผมสังเกตมันนะเห็นไหม ถ้าเป็นตัวสีทองทองเนี่ยมันจะเป็นวายให้เราเลยนะ นี่ไงวาย3ตัวมาแล้ววาย3ตัว วาย4ตัว โอ้โหวาย4ตัวใช่เปล่าใช่เปล่าใช่เปล่าเห็นไหมไอตัวทองของเราจะเป็นวายให้เราสวยโอ้โหรอบนี้บึ้มบัมจัดบึ้มบัมจัด90สวยคูณ10อุ้ยวาย5ตัวมาละโอ้โหเรื่อยๆดิเรื่อยๆดิขอให้เป็นตัวทองมานั่นแหละเต็มช่องไปทีนึงเอาดิเอาดิมาดิโอ้โหยังจ่ายยังจ่าย มาดิสวยโอ้โหวายกี่ตัวเนี่ยวายกี่ตัววาย5ตัวอีกรอบนึงยังจ่ายโอ้โหแบบนี้ลุ้นไหลยาวๆ ลุ้นไหลยาวๆกับคูณ15มาลุ้นอ่ะโอ้โหดูวายดูวายแบบนี้โอ้โห ไม่เคยขัดจัดให้ตลอดสวยดิสวยดิโอ้โหทุนน้อยคอยนานอ่ะมันมาแล้วจังหวะนี้ มันมาแล้วมีวายต่อสวยวาย4ตัว มาอีกหรือเปล่าไอ้ทองมาสักอันนึงนี่ ไอ้ทองมาอยู่มาอยู่ มาอยู่เปล่ามาอยู่ กับคูณที่11อ่ะคิดดูโอ้โหคูณโคตรหนัก พูดจริง มาดีนี่เห็นไหมมีทองตัวเดียวก็เป็นวายตัวเดียวอ่ะ โคตรเอาโห รอบเดียวอ่ะทำให้เป็นคูณที่11อ่ะคิดดู เท่าไหร่ซุปเปอร์แน่นอนสวย1,200มาดิโอ้โหแบบนี้ต้องเพิ่ม bet ละมันมาดีอย่างเงี้ย ต้องเพิ่ม bet ละ สวยวาย2ตัว โอ้โห ทุนน้อยจากคูณที่13ไม่ยากนะผมพูดจริงนะ คูณเท่านี้อ่ะเป็นคูณที่ยากนะ สวย หัวใจ หัวใจไม่มานะมีวายตัวเดียวเสียดายจัด สวยโอ้ยนี่ไงวาย2ตัว3ตัวหรือเปล่า3ตัวหรือเปล่าวาย3ตัวหรือเปล่าโอ้โห2ตัวเห็นไหม ตัวทองจะเป็นวายให้เรานะแต่ไม่จ่ายโอ้โหเสียดายจัดนะ แต่คูณเท่าไหร่แล้วเท่าไหร่เท่าไหร่โอ้โห2,500ครับอ๋อ250นะสวย คูณที่16ครับผม ก็เล่นๆกันอยู่ สวยนี่วาย3ตัวมาต่อแน่นอน ช็อตบันเทิงมันมาอีกแล้วสวยโหเขาให้จ่ายโอ้โหไม่จ่ายโอ้โหวาย3ตัวไม่จ่าย โคตรเสียดาย กับคูณที่17ของเรา สวยฟรีนี่ฟรีไปฟรีนี่ฟรีไปบันเทิงแน่นอนฟรีนี่ฟรีโอ้โหไม่มา มันมายั่วเรา สวย โอ้โห วายตัวเดียว ไม่มา ทุนน้อยจะคอยนานหน่อย สวย เห็นปะ Y 2แน่นอน จังหวะนี้ Y 2แน่นอน สวย โห ไม่จ่ายต่อ เสียดายจัด โห ไม่มี มีอยู่โห แต่ไม่มี Y เลยนะ ไม่มี Y เลยนะ มีตัวเดียวปะ ไม่มีเลย เห็นปะ ตัวทองจะแทนที่ Y นะ ถ้ามันจ่ายนะ โอ้โห รู้ๆกันอยู่ ทุนน้อย มาดี โอ้โห ขอเพิ่มเบ็ดละกัน เดี๋ยวจะเสียดายอีก เฮ้ย เอาจริงดิ เบ็ด100เลยละกัน มา ถ้าไม่ดีก็ค่อยลง สวย โอ้โห มีวายนะ มีวาย โอ้ จ่ายต่อแน่นอน เห็นไหม มีตัวจ่ายต่อแน่นอน โอ้โห มาอีกหรือเปล่า อีกหรือเปล่า มีวาย2ตัวละสวย วาย3ตัวหรือเปล่า มา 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 วายมาต่อหรือเปล่า อีกสักตัว2ตัวว่ากันไป โอ้โห วาย2ตัว สวยดิ ล้างกระดานไปทีนึง สวย โอ้โห วายมาฝั่งนี้ มีโอกาสเข้า free spin ด้วยนั่นน่ะ สวย วายไม่ได้ใช้เลย โอ้โห มีโอกาสเข้า free spin มา ต้องมาแล้วปะ ต้องมาแล้วปะ โอ้โห ไม่มา อุ้ย วาย2ตัว สวยดิ สวย สวย วายมาเพิ่มละ มีโอกาสลุ้นเข้า free spin อยู่ มา มันต้องมาแล้วเป้า โอ้โห ไม่จ่ายไม่พอ free spin ไม่มาด้วย อ๋อ เท่าไหร่ สวย 2,500 มาดี สวย โอ้ย มีโอกาสลุ้นเข้า free spin อีกแล้ว มา รอบนี้ก็มีลุ้นอีกต่อ ขอแค่มาแค่นั้นแหละ โอ้โห ถ้ามันจะเข้าก็คือเข้า ไม่เข้าก็คือไม่เข้า สวย นั่นแหละ แค่นี้แหละ มา รอบนี้มาลุ้นกันว่าเป็นยังไงนะ จะบึ้มบ้าเหมือนเมื่อกี้เปล่า สวย โอ้ เรื่อยๆ เรื่อยๆเปล่า เรื่อยๆหรือเปล่า ไอ้ทองมา โอ้ย ทองมาตัวเดียว สวย โอ้ย ทองสองทองมา มาอีก โอ้โห 3 4 5 โอ้ มาละ วาย 5 อัน วาย 5 อันแน่นอน แบบนี้ บันเทิงแน่นอน สวย มาอีก โอ้โห มีวายต่อแน่นอน มีวายต่อแน่นอน คูณ9 มาดิ มาดิ รอบนี้สวย โอ้โห รอบนี้มาเร็ว โอ้โห ดูวายเต็มจัด วายโคตรบึ้มบั้ม วายมารัวๆ สวยดิเงี้ย โอ้โห โคตรบึ้มบั้มเลย สวย โห ขอแค่มาแค่นั้นแหละ บึ้มบั้มแน่นอน ขอแค่มาสวย วายหายไปไหนอะ เฮ้ย วาย ตัววายด้วยดี โอ้โห ไม่เป็นไรนะ มีโอกาสลุ้นฟรีในฟรีครับผม กับคูณ15แล้วอะ คิดดู มันต้องมาป่ะรอบเนี้ย มันต้องมาแล้วป่ะ โอ้โห ไม่มาสักรอบนะ ฟรีในฟรีนะ รอบนี้โคตรบึ้มบั้มเลยนะ เท่าไหร่ครับผม 8,800 ครับผมมา เอากันอยู่ ก็มาอยู่ สวย เงียบ คูณ16นะ ในรอบนี้มาดีมากเลยนะรอบที่3ขอแค่มีวายอ่ะมันบึ้มบ้ามแน่นอน สวยเห็นไหม ถ้ามันจ่ายมันมีวายเนี่ยมันมีตัวคูณด้วยโอ้โห ตัวคูณนี่รอเลย โอ้เงียบละเงียบละ โอ้โหอย่างเงียบสิใจคอไม่ดีเลย สวย ขอวายมาเพิ่มดิ โอ้วายไม่มาเพิ่มมาตัวเดียว สวยมีวายเพิ่มด้วย ตัวเดียวเพิ่มตัวเดียว ไม่มาด้วยไม่จ่ายซะด้วย โอ้โหเงียบ เงียบ เงียบโอ้โหวาย2ตัวแบบนี้มีลุ้นแบบนี้มีลุ้นวาย2ตัว โอ้โหไม่มีตัวทองสักตัวหนึ่ง ผมแหง่เลยอ่ะผมแหง่จริงๆอ่ะแบบเนี้ย โอ้โห ไม่เป็นไรครับผมรอบนี้โหทำให้เรา comeback ขึ้นมาได้ครับผมมา เท่าไหร่อะตอนนี้มีเท่าไหร่ละโอ้โหหน่วงๆนะ แมวดีกว่า ขอ bet ที่200ก่อนละกันนะครับผม เพิ่มมา100เดียวก่อนพอนะ ไม่อยากเสี่ยงนะครับผมทุนน้อยของเรานะ เฮ้ยมีโอกาสเข้า free spin นะเนี่ยโอ้ยมีเข้ารัวๆเลยนะโอ้โหเข้า free spin เร็วมากเลยนะถ้ามันเข้าเนี่ย โอ้ไม่มาโอ้สามบอสจะเข้า free spin เร็วมากอุ้ยมันเข้าเร็วจัดเลยดูดิ โอ้เกมใหม่แล้วเข้าเร็วจัดๆเลย ทุกรอบเลยนะ โหมา4ตัวมา4ตัว4ตัว4ตัวโหไม่เป็นไร3ตัวแต่มันเข้าเร็วจัดเลยนะ ขอแค่มันไหลอ่ะมันจ่ายอ่ะแค่นั้นแหละ อ่ะมาลุ้นกัน สวย มา โอ้โหไม่มีวายสักตัว ผมนี่แหง่เลยสวยโอ้โหวาย2ตัว3ตัว วาย3ตัวแบบนี้มีลุ้น มีลุ้นมีลุ้นมีลุ้นโอ้โหวายเพิ่มมาอีก2ตัว วายเพิ่มมาอีกหรือเปล่า วายเพิ่มมาอีกหรือเปล่า วายเพิ่มมาอีกหรือเปล่าเพิ่มมาอีกตัวหนึ่งเพิ่มมาอีก2ตัว โอ้โหมาละวาย5ตัวมีลุ้นขอไอ้ทองมาเต็ม วาย5ตัวไม่จ่าย โอ้โห อะไรวะเนี่ยโอ้โหลุ้นตั้งนาน แต่ไม่จ่าย ครับพี่ ผมเล่นแบบครับเนี่ยครับแบบนิ่งๆคูณ11โอ้โหไม่ไหลเหมือนกับรอบแรกรอบ2เลยนะ ไม่เอาเลยนะ ไม่เอาทรงเลยนะไม่ได้นะแบบเนี้ยไม่ได้นะ มาดี มาดิ อีกเปล่าไม่มานะ สวย ต้องงี้ต้องงี้ผมแหย่ผมแหย่มาสวยมีวาย2ตัวโอ้โหมีวาย2ตัวเอาไม่อยู่ช็อตนี้เอาไม่อยู่แน่นอน วาย5ตัวยังเอาไม่อยู่อ่ะคิดดู2ตัวจะไปว่าอะไร สวย โอ้ไม่มีโอ้มันจ่ายรอบนึงก็เยอะอยู่นะเห็นว่ามันคูณ15ไงใช่ปะ ถ้ามันยังเข้าเร็วจัดๆเนี่ยผมว่านี่บั๊กจริงๆแล้วนะเกมใหม่เนี่ย เอาจริงๆนะมันเข้าเร็วจัดๆเลยนะ ยิ่งกว่าบั๊กอะตอนเนี้ยโอ้โหเนี่ยวาย3ตัวยังเอาไม่อยู่อะคิดดู เท่าไหร่ครับผมจบที่เท่าไหร่ครับผม 17,000ครับผมรู้ๆกันอยู่ขอเพิ่มเบ็ดดูแล้วกันนะว่ามันบั๊กจริงหรือเปล่าถ้ามันบั๊กยังไงมันก็มาพูดจริงๆสวย มีวายตัวหนึ่งอยู่นะ โอ้โหลายกันจ่ายโอ้มีสวยโอ้โหแตกนอกโชว์ไปทีดิเงี้ย ได้เปล่าเหรอ ได้เปล่าโอ้โหวาย2ตัว โอ้หัวใจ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 สวย หัวใจอีกเปล่าสวย มาอยู่วายตัวเดียวอยู่นะอย่างเงี้ย วายตัวเดียวโห ลายโหลายนู้นเลยเหรอ ลายนู้นเลยเหรอโอ้โหลายนู้นก็ไม่เคยหวั่นเต็มเลยนะ วายตัวเดียว วายโอ้โห มารัวๆเอาจัดมาดิ มาดิโอ้โหโคตรเอา โอ้โหตัวทอง3ตัวติดกันแต่ไม่มีตัวเชื่อม เท่าไหร่ครับผม 6,400 นะสวย เอ้ยยังถือว่าโอเคนะ ถ้ามันเข้าฟรีสปินอีกนี่ผมว่านี่จริงละ บั๊กแน่นอน โอ้ตั้งแต่เพิ่มเบิดไป free spin เงียบกิ๊บ สวยโหวาย4ตัวโอ้มาแล้วเนี่ย มีโอกาสลุ้นเข้า free spin สวยโอ้โหผมว่า bug จริงๆแล้วจังหวะเนี้ย จริง bug แล้วแหละพูดจริงเลย โอ้ยังจ่ายนะยังจ่ายนะยังจ่ายนะ มีโอกาสลุ้นเข้า free spin 4ตัวด้วยนะรอบนี้ก็ได้โอ้โห ลุ้นเข้า free spin อะไรอ่ะ ดูดิ ยังไม่จ่ายเลยอ่ะโอ้โหไม่เป็นไรเข้า3ตัวก็3ตัวอะถ้าจบรอบนี้ผมขอพอเลยละกันขอแค่มันบึ้มบ้ามแค่นั้นแหละสวยมารอบแรกก็มีลุ้นละ วาย2ตัวนะ วาย2ตัวมองลายโอ้โหมองลายมองไม่เห็นเลยจริงๆนะ ผมเป็นคนที่ชอบมองลายมันก่อนอะ ถ้ามันมาก็คือมาถ้าไม่มาก็คือไม่มาสวย free spin 2 3 3มันสวย 4สวย 5เปล่าโอ้ไม่5นะ4มาก่อน4มาก่อนดีกว่าไม่มาสวยโอ้โหแบบนี้บันเทิง บันเทิงบันเทิง มาอีกเปล่ามาอีกเปล่า บันเทิงบันเทิงโอ้โหบันเทิง บันเทิงเรื่อยๆอะคิดดูคิดดูนี่ไงเจอเฟือกเจอวายขนาดเนี้ยอะ บึ้มบัมหรือเปล่าอะบึ้มบัมหรือเปล่าล่ะ บึ้มบัมหรือเปล่าบึ้มบัมหรือเปล่าสวยโหมาเรื่อยๆแบบนี้มาเรื่อยๆแน่นอนคูณ10ไปแล้วโอ้รอบนี้มีลุ้น รอบนี้มีลุ้นสวย มาอีกหรือเปล่ามาอีกหรือเปล่าโอ้โห รัวๆว่ะ รัวๆให้ภาพมันเล่าแล้วกันนะผมพูดจริงนะ เอาจัดนะเท่าไหร่ครับผม 15,000 ครับผมโห มานี่ไม่ต้องพูดมากแล้วครับผมชิ่งแน่นอนพูดจริงนะ จบที่เท่าไหร่ก็ได้นะผมชิ่งแน่นอน ทุนน้อยคอยนานอะ มีเวลาชิ่งแน่นอนจังหวะนี้สวยคูณ14ไปแล้วนะ โคตรงามสวยมีวายมาตัวหนึ่ง สวย มีวายมาโหมองไม่เห็นลายการจ่ายของมันเลยอีก4รอบหมุนอะมาลุ้นกันมาลุ้นกัน มาลุ้นกันสวยดีอย่างเงี้ย โอ้โหมีวาย2ตัวสวยดิ มองมาลายการจ่ายมันนี่ดิโอ้ มีอีกโอ้โห ไม่เคยหวั่นจัดให้ตลอดโอ้โห เงียบเลยอย่างเงี้ยเงียบเลย แต่ไม่เป็นไรครับผมมาดีจัดๆนะรอบนี้นะเป็นรอบที่เท่าไหร่ของเราไม่รู้นะเข้า free spin กี่รอบก็ไม่รู้นะ ผมว่านี่บัคเข้า free spin 6-7 รอบแล้วเนี่ยพูดจริงเลยนะ เอาสุดท้ายไม่มาไม่เป็นไรครับผมแต่บึ้มบัมจัดจัด บึ้มบัมจัดจัด 23,000มาครับโหมาจัดจัดเลยนะ เนี่ยขอแค่มันมาทองพวกนี้ตัวสีทองอะเป็นวายให้เราทันทีแน่นอนนะครับผม เฮ้ยมันลุ้นง่ายเลยนะ เพราะยังไงทุกรอบมันก็มาอยู่แล้วอ่ะผมพูดจริงๆนะ มันลุ้นง่ายหน่อย เอาเป็นว่าผมขอพอเลยละกันนะครับผมสำหรับทุน300ของเรานะครับผม ใครจะอยู่ก็อยู่นะครับผมแต่ป๋าหมีขอไปก่อนละกันนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ